สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านในเมือง ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล สังกัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดสตูลนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัย อุสมา ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้พิการที่มาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปัทวี สิงห์สารูผู้พิการด้านการเคลื่อนไหวหรือร่างกายได้รับการจ้างงานเชิงสังคมจากบริษัทซีคอนจำกัด ปฏิบัติงานในหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านในเมือง ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านในเมืองนะคะ มีจำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 10 ท่านนะคะ รวมถึงแม่บ้านแล้วก็น้องผู้พิการที่มาปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านในเมืองเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมขนาดกลางจำนวนหมู่บ้าน 6 หมู่บ้านที่รับผิดชอบนะคะ แล้วก็จำนวนประชากรที่รับผิดชอบทั้งหมด 8,116 คนค่ะ ภารกิจของหน่วยงานนะคะ ก็ให้บริการทางด้านการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันการรักษาโรค แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพนะคะ โดยยึดหลักการให้บริการแบบใกล้บ้านใกล้ใจ แล้วก็มีการบริการแบบองค์รวม มีทีมสหวิชาชีพ รวมถึงการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชนด้วยค่ะ น้องผู้พิการนะคะ ร่วมมาปฏิบัติงานหนึ่งท่านนะคะ จากโครงการการจ้างงานของผู้พิการเชิงสังคม โดยได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัทซีคอนจำกัดนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ น้องชื่อว่านายปัทวีสิงสารูนะคะ อายุ 30 ปี เป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหวนะคะ ปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบทบาทและ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้พิการมีส่วนร่วมในหน่วยงานและก็ในชุมชนนะคะ ก็จะมีการค้นหาประวัติผู้ป่วย การซักประวัติผู้ป่วยเบื้องต้น หรือว่าคัดกรองไวทอลไซน์นะคะ แล้วก็มีการลงบันทึกข้อมูลผู้ป่วยลงในโปรแกรม HOT XP ของคลินิกต่างๆนะคะ แล้วก็มีการจัด เก็บเอกสาร การรวบรวม แล้วก็การบันทึกข้อมูล การส่งเอกสารของโปรแกรม 43 แฟ้มในแต่ละวันนะคะ การลงชุมชน เยี่ยมบ้านผู้พิการและผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง ร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสตนะคะ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยและญาตินะคะ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการที่รพสตนะคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมในชุมชน อย่างเช่นมีการ พัฒนาโรงเรียน พัฒนามัสยิด แล้วก็ส่งเสริมให้น้องมีการออกกำลังกาย ส่งเสริมโดยให้เข้าโครงการ ร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะ แล้วก็รู้จักการ เก็บออม การใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็มีการช่วยในเรื่องของการ ปรับสภาพแวดล้อมของรพสตทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ แนวทางในการพัฒนาและทางด้าน ข้อมูลและเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคีย์ข้อมูล การค้นหาข้อมูล แล้วก็ของผู้ป่วยนะคะ ผ่านของเราจะใช้ระบบ HOT XP นะคะ ก็อยากจะให้น้องได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาพัฒนาในเรื่องของการใช้โปรแกรมนะคะเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ ตามความเหมาะสมนะคะ ก่อนที่น้องจะ มาปฏิบัติงานที่รพสตนะคะ ก็เราจะก็ได้เล็งเห็นว่าทางรพสตของเรานะคะ ก็ยังขาดบุคลากรที่จะมา ช่วยในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของ บุคลากรของเราไม่เพียงพอ อาจจะมาช่วยในเรื่องของ การคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น การ วัดความดัน การซักประวัติ หรือว่าการบันทึกรายงาน ก็อาจจะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้โปรแกรมเป็นหลัก อาจจะบกพร่องในเรื่องของการคีย์ข้อมูล บางทีคนเดียวก็อาจจะคีย์ข้อมูลไม่ทันนะคะ ก็หลังจากเราได้น้องมา จ้างงานตรงนี้นะคะ ก็คือน้องมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ เราก็เลยให้น้องช่วยในตำแหน่งของการเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลนะคะ หลังจากที่ได้น้องมาก็รู้สึกว่าช่วยลดภาระในเรื่องงานของเจ้าหน้าที่ได้เยอะในการคีย์ข้อมูลตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่วยไม่ให้ผู้ป่วยรอนาน แล้วก็การเข้าถึงบริการอย่างรวดเร็วค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณบริษัทซีคอนจำกัดและหน่วยงานต่างๆ ที่ทำให้ผู้พิการ มีอาชีพในการดูแลตัวเอง ก่อนได้รับการจ้างงานผู้พิการเชิงสังคม ผมมีอาชีพที่ไม่แน่นอนและรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตของตนเองและครอบครัว รายได้ส่วนใหญ่มาจากการรับจ้าง และเบี้ยยังชีพของผู้พิการเป็นหลัก ภาระหน้าที่เลยตกไปอยู่ที่ครอบครัวในการหาเลี้ยงดูเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในบ้านของผมอาศัยอยู่กับคุณแม่และน้องชาย เนื่องจากคุณพ่อกับคุณแม่ได้หย่าร้างกันไปตั้งแต่ผมยังเล็กๆ ภาระในการเลี้ยงดูทั้งหมดจึงตกไปอยู่ที่คุณแม่เพียงผู้เดียว และอีกอย่างผมยังไม่มีความกล้าในการเข้าสังคม เพราะคิดว่าตนเองไม่มีศักยภาพและด้อยกว่าผู้อื่น ทั้งในด้านอาชีพและกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการดำรงชีวิตที่ยากมาก ในด้านความรู้ก็ขาดตกบกพร่องไปในหลาย ๆ เรื่องทั้งด้านคอมพิวเตอร์ การใช้งานโปรแกรมต่าง ๆ และงานด้านสาธารณสุขก็ไม่มีความรู้ในด้านนี้เลย หลังจากได้รับการจ้างงานเชิงสังคมจากบริษัทซีคอนจำกัด ผมมีรายได้ที่มั่นคงเป็นประจำทุกเดือน ช่วยแบ่งเบาภาระการเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดียิ่งขึ้น ลดภาระหน้าที่ของคุณแม่ที่ต้องหาเลี้ยงดู ซึ่งตอนนี้ผมได้แบ่งรายได้จากการจ้างงานมาเก็บออมเป็นประจำทุกเดือน ในส่วนของความรู้ในการปฏิบัติงาน เนื่องจากทางหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ทุกคนได้สนับสนุนในการเรียนรู้ด้านต่างๆ ทั้งการใช้โปรแกรม HotXP การดูแลสุขภาพ การเก็บออม ในส่วนนี้เลยช่วยเพิ่มศักยภาพและความสามารถของผมในการทำงานได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วและถูกต้องตามที่หน่วยงานกำหนด และมีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพที่จะส่งต่อความรู้ให้คนอื่นๆในครอบครัวและสังคมได้อย่างถูกต้อง จึงทำให้ผมสามารถเข้าสังคมและร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ยิ่งดียิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน ส่วนอาชีพเสริมตอนนี้ของผม มีทั้งรับจ้างขูดมะพร้าว การขายขนมในเวลาว่างวันเสาร์และอาทิตย์ และได้นำเงินทั้งงานเสริมและการเก็บออมไว้มาซื้อรถมอเตอร์ไซค์1คัน เพื่อใช้ในการ เดินทางมาทำงานได้อย่างสะดวก และที่เหลือก็นำมาลงทุนในการค้าขาย และการทำไร่ ปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อความมั่นคงในชีวิต ในอนาคตของตัวเองและครอบครัวต่อไป ในเรื่องการดูแลสุขภาพของผม ผมได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน และโครงการต่างๆที่หน่วยงานสนับสนุนให้ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน จะใช้เวลาว่างในช่วงเย็น ก็จะไปวิ่งหรือเล่นฟุตบอล และในปีที่ผ่านมาผมได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลประจำหมู่บ้านตำบลบ้านในเมืองอำเภอละงูจังหวัดสตูล และในปีที่ผ่านมา ได้มีการติดต่อจาก เจ้าหน้าที่จังหวัดสตูลให้ไปแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ในเรื่องของการกินอาหารก็พยายามกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วเป็นประจำทุกวัน มีการพักผ่อนที่เพียงพอเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี เพื่อเตรียมพร้อมในการเรียนรู้และเพิ่มศักยภาพของตัวเองในด้านอาชีพและสังคมต่อไป ทั้งหมดนี้ผมต้องขอขอบคุณบริษัทซีคอนจำกัดเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ